แบ่งปันสูตรเทรด Blitz ของ Exnova ทางมือถือนะครับ เราสามารถเล่นผ่านเว็บไซต์ได้นะครับ เราตั้งค่า indicator แค่ตัวเดียวครับ ตัวนี้ฮะ ตัวชี้วัดนะครับ นี่นะฮะ ชื่อของมันเราเรียกว่า Awesom Oscillator นะครับ เรียกยากหน่อยแต่ว่าเรียกสั้นๆว่า AO นะครับ ตรงนี้นะ เราตั้งค่าตรงนี้ครับ 34 เนี่ยให้มันเป็นแค่ 6 นะครับ และตรงนี้ครับ 5 เนี่ยให้เป็นแค่ 2 ครับ ตั้งไปเลยนะครับ แค่นี้ครับเดี๋ยวผมเทให้ดูประมาณสัก 2-3 win แล้วกันนะครับ เราจะดูนี้ครับ เพื่อนสังเกตเลข0ครับ0เนี่ยคือตัวแบ่งเส้นนะครับ ถ้าเกิดมันอยู่บนเส้นเลข0ฮะและเป็นสีเขียวครับ ให้เราทาย call นะครับ แต่ถ้าเป็นสีแดงเราจะไม่ทายนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามครับ ถ้าเกิดแท่งตรงนี้นะฮะมันอยู่ใต้ศูนย์ครับ อยู่ใต้เส้นศูนย์นะครับ ถ้าเป็นสีแดงเราจะทาย put ครับ แต่ถ้าเป็นสีเขียวเราจะอยู่เฉยๆนะครับ อย่างเงี้ยฮะ เข้าเงื่อนไขครับ มันอยู่บนเส้นศูนย์เห็นไหมครับ และเป็นสีเขียวเราจะทาย call นะครับ แต่ถ้าเป็นสีแดงเราจะนั่งทับมือฮะยังไม่เทรดนะครับเดี๋ยวลองดูครับว่าได้หรือเปล่านะครับ ไม่เข้าใจยังไงก็สอบถามได้นะครับ หรือว่าซ้อมจากบัญชีทดลองก่อนได้นะเนี่ยอยู่ใต้เส้นศูนย์แล้วเห็นไหมครับ ถ้าอยู่ใต้เส้นศูนย์นะครับ เราจะทาย put นะเพื่อนนะ อย่าลองดูครับ ผมจะทายที่ไม้หนึ่งครับนี่ฮะอยู่ใต้เส้นศูนย์นะครับ มันมีโอกาสทำกำไรอยู่นะครับ เข้าแม่นอยู่นะ ลงมา win แล้วเห็นไหมฮะหนึ่งไม้นะครับอย่าลองดูอีกทีครับ ตอนนี้มันอยู่บนเส้นศูนย์ไหม ถ้าอยู่บนเส้นศูนย์นะครับ เป็นสีเขียวเลยถึงจะทายนะครับ แต่ถ้าเกิดอยู่ใต้เส้นศูนย์ต้องเป็นสีแดงนะครับ ถึงจะทายนะครับเพื่อนครับ ย้ำเลยนะ อย่าลองดูฮะ มาแล้วฮะ ใต้เส้นศูนย์นะฮะ รอแท่งต่อไปแล้วกัน นี่นะครับ แท่งนี้ครับ เห็นไหมอยู่ใต้เส้นศูนย์นะครับ ถ้าเสียเราไปไม้2ครับ นี่รอดักไว้เลยฮะ ไม้2รอไว้ก่อนครับ อันนี้น่าจะขาดทุนนะฮะติดลบครับไม่เป็นไรฮะ รอไม้2ครับ เป็นสีเขียวนะ รอแท่งต่อไปแล้วกันนะฮะ confirm ก่อนนะ ลองดูครับ ผมเล่น3 win แล้วกันเพื่อนนะ จะได้คลิปไม่ยาวนะครับ ลุ้นครับ ลุ้นครับ แม่ยังไม่ได้นะฮะ win ที่2ยังไม่มานะครับ รอ win ที่3ครับ469ฮะ ตอนนี้มันเป็นสีแดงครับ มันยังทะเลาะกันอยู่นะครับ เรารอให้มันอยู่ใต้เส้นศูนย์ก่อนนะครับ หรืออยู่บนเส้นศูนย์เป็นสีเขียวก็ได้นะครับ แท่งต่อไปนะ ฟึบนะฮะ ลองดูครับ อันนี้คือไม้ที่3ครับ win ที่2ของเราครับกำไรแล้วเห็นไหมครับ ตอนนี้ครับในเมื่อมันขึ้นรัวๆเราก็ตามเลยครับเพื่อนครับ เราก็ตามไปเลยฮะ กำลังมันยังมาอยู่นะครับ นี่นะฮะอ้าวเป็นสีแดงครับ อันนี้ผิดนะ ผิดนะครับ ตรงนี้ถ้าได้เนี่ยคือว่าฟุกนะเพื่อนนะเนี่ยฟุกนะครับ อันนี้ผมไม่นับแล้วกันนะครับ รอตาต่อไปครับ เนื่องจากว่าตอนนี้นะเล่นผ่านเว็บไซต์มันเสถียรอยู่นะครับ ในมือถือนะ เพื่อนคนไหนที่มีแต่มือถือก็ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจไปนะครับลองดูครับ ตอนนี้ยังแดงอยู่นะครับเนี่ยกำลังมันเริ่มหมดแล้วเห็นไหม กำลังเริ่มหมดครับนะเหมือนดวงเลยฮะกำลังเริ่มหมดนะครับ เรารอให้มันออกเป็นสีแดงชัดๆเป็นฝั่งใต้เส้นศูนย์ก่อนนะฮะอันนี้ยังอยู่บนเส้นศูนย์นะครับเพื่อนครับ รอใต้เส้นศูนย์ครับ ลองดูฮะมาละมาละรอกราฟนี้แล้วกันนะแท่งนี้นะ รอแท่งต่อไปนะ ซัดตุ้มครับลองดูฮะมาหรือเปล่ามาไหม มาไหม win แล้วเห็นไหมครับ เข้าเงื่อนไขนะครับ เพื่อนๆไปลองใช้นะครับ ไม่มั่นใจแนะนำให้ใช้บัญชีทดลองทดสอบก่อนนะครับ